รีวิว Marshall Willen นะครับลำโพงตัวที่เล็กที่สุดของทาง Marshall นะ แต่ว่าสเปคเขาเนี่ยจะเล็กตามหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันครับ
Ashamed, think something new under the sun. Mm. You can't take back them things you already done, done.
สำหรับ Marshall Willen นะครับผมก็ถือว่าเป็นลำโพงตัวที่เล็กที่สุดของทาง Marshall นะที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เปิดตัวออกมาพร้อมๆกับการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Marshall ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วออกมาด้วยกันสองสีนะฮะจะมีสีหนึ่งเป็นสีครีมครับผมส่วนอีกสีเนี่ยก็จะเป็นสีเรียกว่า Black and Brass นะครับเป็นสีที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะคงเอกลักษณ์ของทาง Marshall พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะจะเป็นแบบที่ถืออยู่ในมือของตี๋โอในตอนนี้นั่นเองครับผมซึ่งวัสดุของเขานะฮะพูดเรื่องวัสดุกันนิดนึงนะวัสดุของเขาเนี่ยทำจากพลาสติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่มีส่วนผสมของ พี วี ซี นะฮะแล้วก็ทาง Marshall นะครับก็ได้เคลมไว้นะครับว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลาสติกที่เอามาทำเนี่ยมาจากชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่านะครับผมเอามารีไซเคิลนะฮะเป็นพลาสติกที่เอามาทำเจ้าตัว Willen นี้นะครับผมให้คงคอนเซ็ปต์ที่จะรักโลกนั่นเองครับโอเคมาดูเรื่องของดีไซน์กันนิดนึงนะฮะสำหรับเจ้าตัว Marshall นะครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะเป็นลำโพงขนาดพกพานะครับผมขนาดเล็กมินินะสามารถจับถือแบบมือเดียวได้แบบสบายๆนะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีโลโก้ Marshall นะครับผมค่อนข้างดูโดดเด่นเลยนะตัดกับสีดำนะครับผมซึ่งจะทำให้เอกลักษณ์ของทาง Marshall เนี่ยรวมไปถึงโลโก้ของเขาเนี่ยดูโดดเด่นออกมาเลยทีเดียวนะครับผมรวมไปถึงบริเวณด้านซ้ายบนนะถ้าสมมติว่าเราหันหน้าออกแบบนี้นะครับผมจะมีแท่งที่เรียกว่าเป็น knob นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นเหมือนกับจอยสติ๊กนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้สำหรับการควบคุมตัวลำโพงทุกๆอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดนะครับผมการเลื่อนเพลงนะรวมไปถึงการเพิ่มลดเสียงด้วยนะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างของเขานะฮะจะเป็นวัสดุที่เหมือนกับหนังเหมือนกันนะการจับถือแล้วเนี่ยให้สัมผัสค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะเป็นเรียกว่าให้สัมผัสเหมือนหนังมากๆเลยนะครับผมทางทางที่เขาบอกว่าผลิตจากพลาสติกนะฮะอันนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีส่วนผสมของหนังหรือเปล่านะแล้วก็ด้านบนนะครับผมจะมีปุ่มสำหรับการควบคุมบลูทูธอีกหนึ่งปุ่มนะฮะเอาไว้สำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธนั่นเองครับผมแล้วก็จะมีเป็นรูสำหรับรับเสียงไมโครโฟนนะฮะแล้วก็จะมีหน้าต่างแสดงปริมาณแบตเตอรี่นะครับผมบริเวณด้านบนนะมามาดูกันที่ด้านหลังกันนิดนึงนะครับผมเห็นสายแบบนี้นะเขาจะมีไว้สำหรับการที่เราเนี่ยจะพกพาไปไหนมาไหนนะฮะแล้วก็เราเนี่ยไม่สะดวกที่จะวางลำโพงบนพื้นหรือเปล่าก็ได้นะอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะห้อยตัวลำโพงนี้เนี่ยกับตัวเสาได้นะครับผมซึ่งถือว่าการผลิตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยนะการเรียกว่ายึดกับเสาเนี่ยค่อนข้างแน่นหนาพอสมควรเลยนะฮะก็สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างสมมุติเราจะไป outing นะเราสามารถเอาเจ้าตัวลำโพงนี้เนี่ยจะไปผูกกับกิ่งมงกิ่งไม้หรือว่าผูกกับเสาอะไรก็ได้นะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกสบายนะด้วยความที่มันเป็นลำโพงแบบพกพาด้วยแหละก็สามารถทำให้เพิ่มความสะดวกตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็บริเวณด้านล่างนี้นะครับผมก็จะมีเป็นคล้ายๆกับตัวรังผึ้งนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ Passive Radiator นะครับผมว่ากันง่ายๆก็คือเหมือนกับเป็น Subwoofer นะฮะ ที่เวลาเราเอาลำโพงตัวนี้เนี่ยนอนอยู่นะครับผมจะช่วยเพิ่มมิติของเสียงเบสมากขึ้นนะฮะเสริมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะฮะลำโพงตัวนี้เนี่ยนอกจากที่มันจะตั้งแบบนี้ได้นะครับผมสำหรับการเปิดเพลงนะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้เสียงเบสที่มันกระหึ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับผมก็สามารถวางลงนอนแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะเพิ่มมิติของเสียงเบสเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยตรงนี้นะครับจะให้มาเป็นพอร์ตของ ยู เอส บี ซี นะฮะซึ่งในกล่องของเขาครับจะมีสายชาร์จมาให้หนึ่งสายครับผมที่จะเป็นสายแบบ ยู เอส บี เอ to ยู เอส บี ซี นะครับผมก็เป็นสายชาร์จที่แถมมาให้นะครับแล้วก่อนจะไปดูส่วนอื่นๆนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับเรามาพูดถึงการใช้งานกันดีกว่านะครับผมสำหรับการควบคุมของเจ้าตัวลำโพง Marshall Willen ตัวนี้นะฮะการควบคุมหลักๆเนี่ยของเขาจะอยู่ที่ knob บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับการควบคุมโดยพื้นฐานเนี่ยสำหรับการเปิดปิดเครื่องนะเราเนี่ยสามารถกดค้างได้เลยครับผมตรง knob ตัวนี้นะฮะสามารถกดเข้าไปได้เลยครับจนกว่าจะมีเสียงขึ้นมาแบบนี้นะ นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งจะไม่ใช่ของ Marshall นะครับแบบนี้
The Bluetooth device is ready to pair.
อันนี้ไม่ใช่นะครับการควบคุมอื่นๆนะครับผมก็สามารถควบคุมได้ผ่าน knob ตัวนี้เช่นเดียวกันนะฮะโดยที่เราสามารถเลื่อนมันขึ้นครับผมเพื่อที่จะเพิ่ม volume เสียงนะฮะ นะครับแบบนี้นะหรือว่าเราจะขยับมันลงนะครับผมเพื่อที่จะลด volume ของเสียงนะครับผมก็สามารถขยับลงได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็การขยับซ้ายขวานะครับผมจะเป็นการเลื่อนเพลงนะฮะโดยที่การขยับไปด้านซ้ายมือนะครับของตี๋โอตอนนี้นะหรือว่าถ้าหันเข้ามาในตัวเนี่ยก็จะเป็นการขยับไปด้านขวามือนะครับผมจะเป็นการเลื่อนไปเพลงถัดไปนะฮะแบบนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวขยับให้ดูแบบนี้นะอันนี้จะเป็นการเลื่อนไปเพลงถัดไปนะครับผมหรือว่าการย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้านะฮะก็สามารถเลื่อนไปอีกด้านหนึ่งได้เลยครับแบบนี้นะถือว่าเป็นการควบคุมที่ควบคุมทุกอย่างได้ผ่านตัว knob ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งปุ่มควบคุมนะฮะบริเวณด้านบนของเขาครับผมจะเป็นปุ่มสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธนั่นเองครับโดยที่การเชื่อมต่อครั้งแรกของเราเนี่ยเราจะต้องกดค้างที่ปุ่มบลูทูธตรงนี้นะฮะจนกว่าที่มันจะมีไฟกระพริบแบบช้าๆนะครับผม นะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรามาเปิดในสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็จะเห็นชื่อที่เขียนว่า Willen นะครับผมสามารถกดเชื่อมต่อได้เลยครับสำหรับการเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีขั้นตอนนิดนึงก็คือเราจะต้องกดค้างที่ปุ่มบลูทูธตรงนี้นะครับผมแต่ว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ยเราเพียงแค่เปิดตัวลำโพงขึ้นมานะฮะการเชื่อมต่อของเราเนี่ยก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนได้ตามปกติแล้วนะฮะเขายังมีอีกหนึ่งโหมดครับผมที่ชื่อว่า Stack Mode นะครับผมเอาง่ายๆสำหรับสาวกที่เป็นของ เจ บี แอล เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับชื่อของ Party Boost นะครับผมซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อลำโพงหลายๆตัวเนี่ยพร้อมๆกันนะฮะสำหรับใน Marshall เนี่ยก็มีระบบนี้เช่นเดียวกันครับผมแต่ว่าจะใช้ชื่อว่า Stack Mode นะฮะโดยที่ระบบนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถวางลำโพงไว้ที่ไหนก็ได้นะฮะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราจะวางลำโพงในห้องนอนเนี่ยถ้าเรามีตัว Willen ตัวนี้สัก สองสาม ตัวนะครับผมสามารถเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนของเราได้ผ่านเครื่องเดียวเลยนะฮะเราจะวางไว้สองมุมห้องก็ได้นะฮะเวลาเปิดเพลงเนี่ยก็จะได้เสียงที่เรียกว่ามัน surround มากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ชอบเสียงที่มันดังมาจากรอบๆตัวนะสามารถทำได้เช่นเดียวกันครับซึ่งเสริมให้อีกนิดนึงนะครับผมสำหรับวิธีการเชื่อมต่อใน Stack Mode นะฮะในตัวหลักนะครับผมที่จะเป็นตัวลำโพงหลักนะ สามารถกดเชื่อมต่อได้โดยการกดปุ่มบลูทูธสามครั้งนะฮะแต่ว่าตัวลำโพงรองนะครับผมหรือว่าลำโพงตัวที่สองเนี่ยก็จะเชื่อมต่อได้โดยการกดปุ่มบลูทูธสองครั้งนะครับผมและนอกจากการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเนี่ยเขายังมีแอปพลิเคชันของ Marshall โดยเฉพาะนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะสำหรับในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีไว้สำหรับการที่เราเนี่ยจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นั่นเองครับผมซึ่งตัว Marshall Willen นี้เนี่ยก็สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้เช่นเดียวกันเวลาที่ทาง Marshall เนี่ยมีเฟิร์มแวร์อะไรใหม่ๆนะครับผมก็จะสามารถอัปเดตได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันเลยครับผมแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยยังสามารถปรับ preset ได้นะครับผมช่วยให้ตัว Marshall Willen เนี่ยสามารถ boost ค่าเสียงต่างๆได้นะฮะโดยใน preset ของทาง Marshall นะครับผมจะมี preset ให้เลือกทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะฮะไม่สามารถเพิ่มเติมเองได้ในภายหลังนะครับใน preset นี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Marshall นะครับผมจะเป็นการตั้งค่าแบบ default จากโรงงานมาเลยนะรวมไปถึง preset ที่สองนะครับผมจะใช้ชื่อว่า Push นะฮะจะเป็นการเพิ่มย่านเสียงเบสแล้วก็ย่านเสียงสูงนะครับผมช่วยให้เราเนี่ยสามารถฟังเพลงที่มันหนักๆได้ไพเราะมากขึ้นนะฮะแล้วก็อีกหนึ่ง preset ครับผมชื่อว่า Voice นะครับผมจะเป็นการขับย่านเสียงกลางนะครับผมช่วยให้เราเนี่ยสามารถฟังเสียงที่มันเป็นเสียงร้องได้ดียิ่งขึ้นนะฮะหรือว่าจะเหมาะสำหรับการฟัง YouTube ฟัง podcast อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ preset นี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าเรื่องเสียงของ preset แต่ละ preset เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างลองไปฟังกันดูได้เลยครับ
이 기분을 말이야. 그 어떤 순간도 내 감정을 바꿀 수 없어. 단 하나 너야. 단지 너뿐이야. 나 포기 못해. 여기 진심뿐인 내 세상을 나 포기 못해. I want you. 내 나를 데려가. I want you. 다 필요 없어. I want you. 난 진심뿐이야. I want you. 그냥 you.
ลองไปฟังเสียงสำหรับ preset ต่างๆแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมทีนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะสงสัยกันว่าเออแล้วค่าตัวน้องเนี่ยมันเท่าไหร่กันนะครับผมบอกเลยว่าค่าตัวของน้องนะครับผมในเว็บ Marshall นะจะแสดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าดอลลาร์นะครับผมถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยไม่ได้รวมภาษีหรือว่ารวมค่าขนส่งนะจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับแบรนด์ที่วางขายอยู่ในท้องตลาดตอนนี้เนี่ยก็จะเทียบได้กับตัวของ เจ บี แอล Flip ห้า นั่นเองครับผมซึ่งราคาของตัว เจ บี แอล Flip ห้า เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมอันนี้ไม่รวมโปรโมชั่นของแต่ละร้านนะทางอาตี๋รีวิวก็มีตัวเครื่องเช่นเดียวกันนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะในส่วนของ เจ บี แอล Flip ห้า นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบเสียงให้ดูกันว่า เสียงของเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูเรื่องเสียงกันเนี่ยเดี๋ยวมาพูดเรื่องสเปคกันนิดนึงนะฮะสำหรับตัวของ Marshall Willen ตัวนี้นะครับผมเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับลำโพงขนาด สิบ วัตต์ สอง ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีตัว Passive Radiator นะฮะสองตัวอยู่ข้างในเช่นเดียวกันนะครับ Passive Radiator เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะก็คือเหมือนกับเป็น Subwoofer ประเภทหนึ่งนั่นเองครับผมที่จะช่วยในเรื่องของเสียงเบสนะฮะช่วยให้ตัวลำโพงเนี่ยมีเสียงเบสที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีการกันน้ำและฝุ่นนะฮะอันนี้น่าจะเหมือนเหมือนกันกับตัวของ เจ บี แอล Flip ห้า นะครับผมที่สามารถกันน้ำและฝุ่นได้นะฮะแต่ว่าเสริมนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่เอ้ยอยากจะเอาตัว Marshall ตัวนี้ไปลงลงลงน้ำนะครับผมอยากจะให้ระวังตรงนิดนึงเพราะว่าอย่างตัวพอร์ต ยู เอส บี-C ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มีฝาปิดมาให้นะฮะระวังด้วยนะครับเรื่องของการที่น้ำเนี่ยจะเข้าไปในพอร์ตนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมถ้าจะเอาลำโพงตัวนี้เนี่ยไปลงน้ำนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถฟังเพลงได้นานสูงสุดถึง สิบห้า ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มีระบบ fast charge นะฮะที่เขาเนี่ยสามารถชาร์จตัวเองได้ ยี่สิบ นาทีนะครับผมสามารถฟังเพลงได้นานสูงถึง สาม ชั่วโมงเลยครับมาแล้วก็เสริมให้นิดนึงสำหรับตัวของ เจ บี แอล Flip ห้า นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลำโพงขนาด ยี่สิบ วัตต์นะฮะสามารถฟังเพลงได้นานสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมรวมไปถึงการกันน้ำและฝุ่นนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกันน้ำเทคโนโลยีที่ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะฮะก็คือสามารถกันน้ำได้ในระดับเดียวกันนะฮะแต่ว่าตัวของ เจ บี แอล เนี่ยจะไม่ได้กันฝุ่นนะมองโดยรวมแล้วเนี่ยสเปคของสองตัวนี้เนี่ยด้วยราคาที่มันอยู่ในระดับเดียวกันนะสเปคก็ได้มาคล้ายๆกันเลยครับผมน่าจะต่างกันในเรื่องของสไตล์เสียงนะฮะรวมไปถึงดีไซน์ต่างๆนะครับผมอันนี้จะบอกเลยว่าแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าเราไปลองฟังเสียงกันเลยดีกว่าว่าสองตัวนี้เนี่ยเสียงจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วเพื่อนๆจะชอบตัวไหนกันบ้างนะครับไปลองฟังกันเลย
이젠 더는 숨지 않아. 너와 나는 느껴. 나와 너 말이야. 속삭이는 내 속 악마, 비밀의 악마, 더는 듣지 않아.
나 어지러 그만 좀 놔둬. 나 그만하려는 걸 알잖아. 진실한 사랑 누가 알겠어.
ไปฟังเสียงกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเสียงของตัวไหนไม่ว่าจะเป็น เจ บี แอล หรือว่าตัว Marshall นะครับผมสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าเสียงตัวนี้เนี่ยเออถูกใจมากกว่ากันนะครับผมแต่ว่าอันนี้บอกไว้เลยนะว่าการอัดเสียงตรงนี้เนี่ยอาจจะได้ค่าที่มันผิดเพี้ยนไปจากตัวจริงบ้างนะครับผมเนื่องจากว่าลำโพงของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะรวมไปถึงไมค์ที่เราใช้อัดเนี่ยอาจจะฟังเสียงได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับผมตี๋โดแนะนำว่าถ้าใครอยากจะตัดสินใจซื้อตัวไหนนะฮะลองไปฟังแล้วก็ตัดสินใจกันที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าดีไซน์ตัวไหนมันสวยกับกันเนี่ย Marshall ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกต่อๆกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกต่อๆเพื่อนๆกันด้วยนะเผื่อว่ามีเพื่อนคนไหนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อลำโพง Marshall สักตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจได้นะครับผมแล้วก็ใครฟังมาถึงตอนนี้นะยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ